ครับ สวัสดีครับ ผมพรณรงค์ไกรรอดนะครับ ก็เป็นผู้ตัดสิน สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งผู้ตัดสินฟีฟ่าระดับอีลิทครับผม นะครับผมเป็นคนต่างจังหวัด ก็เหมือนกับว่า ในละแวกหมู่บ้านผมเล่นกันแค่ประมาณสองถึงสองมันก็หลายๆคนแต่ละแวกบ้านผมเล่นประมาณคนสองคน ก็จะแบบว่าเข้าไปเล่นกับพี่ๆเขาตอนนั้นยังเด็ก แล้วก็ เหมือนกับเขาเห็นแววมั้งครับ ก็จะเริ่มเป็นตัว โรงเรียน นักบอลอบตก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆจนเข้ามาเรียนกรุงเทพก็เกี่ยวกับเรียนเกี่ยวกับด้านการกีฬาไปเลยครับการกับพละศึกษาก็เลย เปลี่ยนมาเปลี่ยนเวตอนที่แบบว่าเฮ้ยมันหาสามารถหารายได้ได้ประมาณนั้นครับ รู้สึกแบบว่าอยากหาอะไรทำที่แบบว่ารายได้พิเศษในการ เข้ามา ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็เสาร์อาทิตย์ก็ ไปเริ่มตัดสิน แล้วทีนี้ก็เข้าเริ่มเข้าอบรมเกี่ยวกับสถาบันผู้ตัดสิน แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันหารายได้ได้ สามารถที่จะจะ support เราได้โดยที่ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ แล้วพอเข้าร่วมกิจกรรมไปเรื่อยๆ ก็เลยรักในการตัดสิน แล้วก็อยากอยากที่จะว่ากลับมาเริ่มต้นแบบว่า up level ขึ้นไป มีความใฝ่ฝันก็จากผู้ตัดสินระดับชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งก็เอ้ยฟีฟ่ามันสูงสุดสำหรับผู้ตัดสินก็เลย ทำมันเป้าหมายก็คือตอนนี้ก็คือสำเร็จได้เป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าครับ ก็สำหรับผมที่ประทับใจสุดๆก็คือการได้ไปทำหน้าที่ตัดสินในฟุตซอลเอเชียนคัพที่ประเทศคูเวตและที่สำคัญตอนนั้นคือรายชื่อหนึ่ง หนึ่งในยี่สิบคนใช่ไหมครับ แล้วก็ทำหน้าที่ได้ลงเป่าคู่ชิงชนะเลิศเป็นผู้ตัดสินที่สองระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติอิหร่านครับ ก็รู้สึกแบบว่าภูมิใจมากที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่ได้ทำหน้าที่ในคู่ชิงชนะเลิศครับ ผมก็อยากให้เด็กๆทุกทุกคนมีความฝันนะครับ แต่ถ้าน้องอยากฝันที่จะเป็นผู้ตัดสิน อย่างน้อยเราก็จะสนับสนุนให้เขา รัก และก็แบบว่า ต้องฝึก รับแรงกดดันให้ได้ รับคำด่าให้ได้ เพราะทั้งสองทีมไม่ว่าคุณจะเป่าฝั่งไหน เป่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเค เป่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือด่าโจมตีคุณตลอด เหมือนกันกลับมาเป่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็นิ่งเงียบ อีกฝั่งก็กลับมาด่าเหมือนคุณตลอด คุณต้องยอมรับการตัดสินให้ได้ แต่ คุณต้องไปฝึกก็คือสมรรถภาพร่างกายสำคัญถ้าคุณจะเป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าก็คือภาษาอังกฤษคุณก็ต้องได้ และที่แม่นที่สุดอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ที่แรกก็คือกติกาคุณต้องแม่น คุณต้องเอาความยุติธรรม ความแฟร์ไปให้ทั้งสองทีมให้มันเท่ากัน ไม่ใช่ว่าคุณเอียงเองข้างใดข้างหนึ่งครับ สำหรับแรกก็คือต้องขอบคุณทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่คอยสนับสนุนให้ผมมาถึงจุดนี้ เหมือนกับตั้งแต่ที่ผมบอกที่แรกว่าคือมันอ่า เราเข้ามามีตัดสินใช่ไหมครับอย่างน้อยก็อย่างน้อยที่สำคัญจุดที่จะเป็นตาของเราได้คืออย่างน้อยเราต้องสอบเข้าสมาคมผู้ตัดสินนะครับของสมาคม และเมื่อเราได้มาแล้วเราเขาให้โอกาสกับเรานั่นเป็นสิ่งที่ดีมากที่มาถึงให้ผมทุกวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ที่คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจไม่ว่าทุกครั้งก่อนที่จะลงทำหน้าที่ผมจะโทรหาพ่อแม่เพื่อที่ขอกำลังใจแล้วก็สำคัญสุดก็คือขอบคุณตัวเองที่สู้แล้วก็จนได้มาถึงทุกวันนี้ครับ